สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำวุ้นสังขยาสาคู วิธีทำง่ายๆนะครับ รสชาติอร่อย ดูคลิปนี้จบทำตามได้เลย ขั้นตอนแรกให้เราต้มสาคูก่อนนำน้ำใส่หม้อขึ้นตั้งไฟ จุดไฟใช้ไฟกลาง ต้มให้น้ำเดือดเลยนะครับ วันนี้แจ็คใช้เป็นสาคูเม็ดเล็กชนิดพิเศษของหมีคู่ดาวนะครับทำง่ายสุกเร็วเหนียวนุ่ม1ซอง400 กรัม พอน้ำเดือดแบบนี้แล้วให้เราเทลงไปครึ่งห่อก็คือ200 กรัม แล้วก็คนด้วยนะครับกันเขาติดก้นหม้อ พอสาคูลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เราต้มต่ออีก10 นาที ตอนนี้ก็ผ่านไป10 นาทีแล้วนะครับให้เราปิดแก๊สได้เลย แล้วให้เราปิดฝาอบทิ้งไว้15 นาที ระหว่างที่เราอบสาคูไว้ในหม้อให้เราเตรียมกะทิมา 1,000 มิลลิลิตรนะครับก็คือ1 ลิตร แล้วก็เทผงวุ้นลงไป1 ช้อนโต๊ะครึ่ง คนให้ละลายเข้ากันและแช่ทิ้งไว้10 นาทีครับ การแช่แบบนี้ก็เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำนะครับเวลานำไปต้มเนี่ยจะได้ละลายง่าย ตอนนี้แจ็คอบสาคูครบ15 นาทีแล้วนะครับนำมาล้างเอาเมือกออกได้เลย นี่ครับเราก็จะได้สาคูที่สุกใสแบบนี้ นำไปใช้งานได้เลย ทีนี้เราก็มาทำตัวสังขยากันเตรียมกระมังมาครับใส่ไข่ไก่ลงไป3 ฟองใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะครับวันนี้จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2ตามด้วยน้ำตาลทราย200 กรัม น้ำตาลปี๊บ100 กรัม เกลือป่น1 ช้อนชา แป้งมันสำปะหลัง1 ช้อนชา และอันนี้ก็คือกะทิที่เราแช่ผงวุ้นไว้นะครับใส่ลงไปเล็กน้อย แค่นี้พอครับ ใบเตยครับ5 ใบ ขยำก่อนนะ แล้วก็ขยับน้ำตาลให้ละลายได้เลยครับ ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายเข้ากันดีแล้วนะครับให้เราใส่กะทิที่เหลืออยู่ลงไปให้หมดเลย คนให้เข้ากันแล้วนำไปกรอง1 รอบครับ ก่อนที่จะนำไปตั้งไฟให้เราแต่งสีด้วยสีผสมอาหารสีเหลืองมะนาวนะครับใส่เล็กน้อย แล้วก็ให้เรานำขึ้นมาตั้งไฟนะครับจุดไฟใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆครับคนให้ผงวุ้นละลายนะ ตอนคนให้เราใช้ทัพพีขูดก้นหม้อด้วยนะครับ กันเขาไหม้ติดก้นหม้อ ตอนนี้ผ่านไป5นาทีเนื้อสังขยาเริ่มข้นขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มข้นหนืดขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เราคนต่อไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผ่านไป7นาทีแล้วครับเนื้อสังขยาได้ที่แล้วผงวุ้นก็ละลายหมดแล้วนะครับ ลักษณะของเนื้อสังขยาจะเป็นแบบนี้ นะครับ สวยงามมากๆพอปิดแก๊สเสร็จแล้วใส่สาคูลงไปครับ คนให้เข้ากันนะ นี่ครับตอนนี้สาคูกระจายตัวออกหมดแล้วนะครับไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วนำไปเทใส่ถาดได้เลย จะใช้เป็นถาดขนาด 8x8 นิ้วนะครับ เกลี่ยให้เรียบๆนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยครับรอให้เขาเซ็ตตัว ตอนนี้ก็ผ่านไป2ชั่วโมงแล้วนะครับวุ้นเซ็ตตัวแล้วตัดออกจากถาดได้เลย สำหรับเนื้อวุ้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีเม็ดสาคูแทรกด้านใน นี่ครับ หน้าตาน่าทานมากๆกลิ่นหอมนะครับ เนื้อสาคูเนื้อวุ้น เหนียวนุ่มมากๆนี่ครับ อร่อยครับ สูตรนี้ทำง่ายมากๆทำกินทำขายได้เลยและก่อนจะจากกันไปวันนี้แจ็คมีชุด DIY วุ้นสาคูของหมีคู่ดาวมาแนะนำครับด้านในกล่องก็จะมีส่วนผสมวุ้นกะทิและส่วนผสมวุ้นสาคูและสาคูเม็ดเล็กหมีคู่ดาวพิมพ์ซิลิโคนกะทิให้ทุกท่านไปทดลองทำกันดูสำหรับใครที่สนใจกดสั่งซื้อในร้านค้า TikTok ของแจ็คได้นะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ